และในที่สุดในเซิร์ฟเวอร์จีนวันนี้อัปเดตใหม่ๆมาเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้ยังกับเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเพราะของรางวัลที่เขาจัดกิจกรรมมาให้จำนวน สี่สิบเอ็ด วันแจกอย่างเยอะ อีกทั้งข้อมูลของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ยังอัปเดตเข้ามาในเกมอีกด้วยนะครับความสามารถทั้งหมดของตัวนี้ผมคาดว่าเขาน่าจะปรับปรุงมาเรียบร้อยนะเพราะก่อนหน้านี้รายละเอียด core skill ของเขาไม่ค่อยดูโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่อันนี้อัปเดตเปลี่ยนแปลงมาใหม่ก็ถือว่าดูดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะรวมไปถึงยังมีกิจกรรมอื่นๆแอบแฝงมาอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับณวันนี้นะเวลานี้ตัวละครตัวใหม่ได้ทำการอัปเดตข้อมูลเข้าสู่เซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตัวละครตัวใหม่ตัวนี้มีชื่อว่าจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ และที่สำคัญตัวละครของเขาเป็น core ใหม่แห่งทีมฮีโร่ด้วยนะครับเรามาดูกันที่สายของเขากันก่อนครับสำหรับสายตัวละครตัวนี้เป็นสายเทคนิคและมีความเร็วตั้งต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดหน่วยหากเมื่อเราเทียบกับเจ้าตัวยุงระดับ ยู อาร์ ความเร็วเท่ากันแต่ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวละครที่ buff สายความเร็วผมมองว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ มันมีความเร็วที่เหนือกว่าเยอะเลยนะส่วนพวกสายที่มี skill buff ความเร็วไม่ต้องไปเทียบครับเพราะว่ายังไงมันก็เหนือกว่าอยู่แล้วเอาเป็นว่าข้อมูลตั้งต้นของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ที่อัปเดตมาก็จะดีประมาณนี้เลยนะส่วนรายละเอียด skill ต่างๆก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ultimate โจมตีแถวหน้าสามตัวด้วยพลังความเสียหายอยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วยังสามารถเพิ่มอัตราการบล็อกให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วยนะครับจำนวนสอง turn ซึ่งความสามารถในส่วนนี้เขาเอาไป combo คู่กับ skill passive ติดตัวของตัวมันเองรวมไปถึง core skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะโอ้โหน้ำตาแทบไหลเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับคุณผู้ชมเมื่อกี้พูดถึงรายละเอียด skill passive ติดตัวของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ แล้วผมไปหาข้อมูลดันลืมกดอัดคลิปโอ้แล้วพูดหลังจากนั้นไปประมาณเกือบสิบนาทีคุณพระคุณเจ้าโอ้ หัวจะปวดเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูใหม่กันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือเรื่องรายละเอียด skill passive ติดตัวของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมนั่นก็คือมีการเพิ่มเลือด ยี่สิบ หน่วยนะยิ่ง up level เยอะมันก็จะเพิ่มเลือดอย่างถาวรไปเรื่อยๆและแถมยังลด damage ที่ไม่ติด cri ไปได้ด้วยนะครับผมจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยิ่งอัดไปยิ่งอยากลองผมนี่แทบอยากจะเอาคลิปในกล้องวงจรปิดมาให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะถ้าเกิดว่าผมเปิดซึ่งความสามารถมันก็จะมีประมาณนี้นี่แหละมีการเพิ่มนะครับหรือการกระตุ้นการบล็อกให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งส่วน Passive Skill Core ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งอัพ Core Level ไปสูงๆอย่างเช่นเลเวลอะไรนะสี่ความสามารถในตรงเนี้ยมันก็จะแรงมากขึ้นหรือว่าทำให้ทีมของเรานั้นอึดถึกทนมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดน damage เข้ามาโจมตีไม่ตายครับผมบอกเลยว่ายืนสบายๆแน่นอนนะจ๊ะสำหรับเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ส่วนการปลุกตื่นปลุกพลังนะครับผมเลเวลที่หนึ่งเลเวลที่สองเลเวลที่สามเจ้าตัวละครของเขาเนี่ยจะมอบลูกไฟหนึ่งแต้มให้กับทีมของเราเมื่อทีมของเราแต่ละตัวทำการบล็อก damage จากฝั่งศัตรูได้ยกตัวอย่างเหมือนเดิมเลยครับผมจากที่ผมพูดไปแล้วไม่ได้อัดคลิปนั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึระดับ ยู อาร์ หากโดนโจมตีแล้วติดบล็อกทีมของเราก็จะได้รับลูกไฟทันทีหนึ่งแต้มอารมณ์โดยรวมความสามารถทั้งหมดของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวยังไงวันที่หนึ่งเดือนหน้าเจอกันแน่นอนครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่กำลังคิดจะเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนแนะนำว่าให้รีบมาเล่นเลยนะเพราะว่าณตอนนี้ของรางวัลเขาแจกยิ่งกว่าเซิร์ฟเวอร์เถื่อนแต่ก่อนจะไปรับชมผมขอฝากโฆษณาไว้สักนิดนึงแล้วก็ผมเองอยากจะไปนั่งร้องไห้สักแป๊บนะครับหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไปจัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึงสิบ บาทและตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวังซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของเขากันดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมณตรงนี้จะเป็นกิจกรรมการฉลองอะไรก็ไม่รู้นะจำนวน สี่สิบสอง วันเปิดให้ดูเป็นหลักฐานว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเขาแจกจริงๆและเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมเล่นอยู่มันคือเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับย้ำว่าคือจีนไม่ใช่ไต้หวันนะเพราะชอบมีคนมาคอมเมนต์กันมากเลยระหว่างจีนย่อกับจีนดั้งเดิมมันคืออะไรคือจริงๆแล้วเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยมันคือเซิร์ฟจีนส่วนจีนดั้งเดิมมันคือไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นแยกนะจะได้ไม่ต้องสับสนกันนะครับว่าอะไรจีนไม่จีนเอาเป็นว่าถ้าให้พูดให้เจ็บใจนะแบบนี้ในไทยไม่มีแน่นอน <laughs> อ่ะแล้วก็มาดูกันครับผมสำหรับตั๋วดำที่เขาแจกนะครับหน้าแรกจัดไปเลยยี่สิบใบเพราะมีคนคอมเมนต์มาบอกว่ามันแจกแค่แปดสิบจริงๆแล้วแจกร้อยนะจ๊ะเพราะว่าหน้าแรกจัดไปแล้วยี่สิบใบหน้าที่สองครับผมนะตรงนี้อีกสามสิบใบเป็นห้าสิบหน้าที่สามครับผมจัดมาหกสิบฮะหน้านี้ครับยี่สิบสี่จัดไปเลยเจ็ดสิบ สามสิบก็เป็นทั้งหมดอ่ะแปดสิบหน้านี้อีกเก้าสิบแล้วก็หน้าสุดท้ายวันที่สี่สิบส อง หนึ่งร้อย ใบพอดีแบบเป๊ะๆอีกทั้งถ้าเกิดว่าเราทำการกดรับของรางวัลจำนวนครบสองครั้งเราเองก็จะได้รับ skin ของเจ้าตัวเจนอระดับ SSR ร่างที่สองมาด้วยนะซึ่ง skin ของเขาจะเป็นร่างนี้เลยนะครับชุดสูทหล่อมากๆและถ้าหากเรากดรับของรางวัลไปจนถึงสิบสี่ครั้งเราเองจะได้รับ rune ขั้นพิเศษมาด้วยซึ่ง rune ขั้นพิเศษผมเคยอธิบายไปแล้วนะว่า rune ที่เราอัปเกรดมาขั้นพิเศษอันใหม่เราสามารถไปอัปเกรดขั้นมันได้นะครับรวมไปถึงเรายังอัพดาวของเขาได้อีกนะตอนนี้ผมจัดมาสามดาวได้รับพลังโจมตีมาเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราการติดคีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเรายังสามารถใส่ rune ย่อยได้ด้วยซึ่ง rune ย่อยตัวนี้เราก็อัพดาวได้เหมือนกันหากเราอัพจากหนึ่งดาวไปเป็นสองดาวเราเองก็จะได้รับค่า status เยอะแยะมากมายประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง rune แบบนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กิจกรรมแจกตั๋วดำแบบนี้ไม่น่าจะมีนะ <laughs> เอาเข้าจริงผมว่าทีมงานเขาก็คงไม่ใจร้ายหรอกอย่างน้อยก็น่าจะแจกสักประมาณห้าสิบใบหรือถ้าจะให้ดีก็คงจัดกิจกรรมซื้อตั๋วม่วงแบบไม่จำกัดซึ่งในส่วนนี้ก็คงต้องรอจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก่อนคาดว่ากิจกรรมแบบนี้น่าจะมีอย่างแน่นอนเหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์จีนมันทำกิจกรรมมาต้อนรับเจ้าตัวคอใหม่ก็คือจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ แล้วก็สำหรับผู้เล่นท่านใดที่คิดจะเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆของจีนก็แนะนำว่าให้รีบมาเล่นเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้มีการเปิดตู้กาชาแบบการันตีระดับ SSR รวมไปถึงเรายังได้รับลูกแก้วระดับ SSR บวกมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือการการันตีหนึ่งครั้งนะแต่เราจะเปิดได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับก็คือวันละหนึ่งครั้งกิจกรรมนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วันก็จัดกันไปครับผม ยี่สิบ ครั้งเมื่อเราเปิดมาแล้วก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องไปดูกันก่อนนะว่าเพื่อนๆจะรับในแพ็คไหนสมมติเพื่อนๆเปิดมาสิบแพ็คเพื่อนๆสามารถเลือกได้แค่หนึ่งในสิบแพ็คเท่านั้นเลือกแล้วเลือกเลยไม่สามารถเลือกได้อีกสำหรับกิจกรรมเมื่อกี้ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็มีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะว่ามันเปิดเลือกได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต้องเลือกดีๆว่าจะเอาตัวอะไรโอเคครับผมสำหรับเนื้อหาคอนเทนต์ภายในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันที่หนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันครับผมสำหรับการสุ่มตั๋วดำที่ทีมงานเขาแจกมาให้เราฟรีกับจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ มาแน่นอนครับแล้วก็เรื่องคอของเขาอะไรของเขา skill ต่างๆของเขาเดี๋ยวจะ Review แบบละเอียดให้ฟังกันแบบชัดๆสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน